ผมชื่อเอ็มครับ ผมอาศัยอยู่กับน้องกับยาย ฐานะบ้านผมก็บ่ค่อยดีดอกครับ ไปโรงเรียน ส่วนมากก็มีแต่คนดูถูก บ่มีคนมัก เพราะว่าเราเป็นคนจน
บักหลาสวยแล้วไปโรงเรียนไหมลูก
ไอเอ็มเร็วๆสวยแล้ว อืม
ครูสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะ ทำไมมาสายจัง เมื่อไหร่จะมาเช้ากับเขาสักที
พอดีทางเข้าบ้านมันไกลอะค่ะ ก็เลยมาช้า
ขอโทษนะคะ
อ้าว วันนี้มาโรงเรียนด้วยเหรอ
มีตังมาโรงเรียนหรือเปล่าอ่ะ ถ้าอยากได้ตังอ่ะ ก็ถอดเสื้อมาเช็ดรองเท้าเราดิ
ไม่ต้องเอาเสื้อมันหรอกสกปรกแหวะคนจน
แรงไปไหมอ่ะ
ต้องไปสนใจเขาดอก ไปเรียนซะ
เอ็มเอ็มมานั่งนี่ก็ได้
อย่าไปสนใจคำบอกของเขาเลย เดี๋ยวจักมื้อเขาก็สิรู้สึกเองดอก
ไปไปเรียนเถอะไม่ต้องไปสนใจมันหรอกไป อำนาจเป็นอย่างเพื่อน
เขาไม่ได้เป็นหยังเพื่อน
มีอย่างปรึกษาได้ดิ
พวกเธอไปกินของกันเลยเด้อให้ไปกินของกับน้อง
ได้ได้ได้
อำนาจปะ
เพื่อนเอาไปกับอ้ายก่อนเด้อ ไอเอ็มอยากกินน้ำอ่ะ
ร้านนี้เดี๋ยว
แม่น
ไอ้มึงเงินแป๊บนึง ค่อยกลับไปกินบ้านเฮาซะ
สวัสดีครับ
ครับอ้าวมื้อนี้คือว่าเลิกไว้ใช่เหรอลูก
มื้อนี้มื้อนี้ ครูประชุมครับยายก็เลยได้มาหาก่อนครับ
ครับ นั่น
สวัสดีจ้ะ
เธอใช่เพื่อนนายเอ็มไหม
ใช่ค่ะ
พอดีครูเห็นนายเอ็มลอดรั้วโรงเรียนออกไปน่ะ รู้ไหมว่าไปไหน
ตอนเที่ยงเขาบอกหนูว่าจะไปกินข้าวกับน้องนะคะ
อ๋อ งั้นครูฝากนี่ไปให้เขาหน่อยนะ
ได้ค่ะ ตอนเย็นหนูว่าจะไปหาเขาพอดี
โอเค
ไอเอ็มไอเอ็มไปก่อนเลยเด้อผมตามไป
เออเอออ้ายออกไปก่อนเด้อ
ไอเอ็มวะ
ฝากน้องไปเด้อ
ครับ
เมื่อไหร่จะถึงบ้านเอ็มเนี่ย
นี่เด้ใกล้ฮอดแล้วเนี่ยย่างมา
หลังนี้เหรอ
เอ็ม เอ็ม
อยู่ไหมวะ เอ็ม เอ็มอยู่ไหม
ปลาผู้ใดมาหาลูก
ครับยายเดี๋ยวผมไปเบิ่งยายพี่สวัสดีครับ
เอ็มอยู่ไหม
ไอเอ็มไปนะครับมีแต่ยายครับอยู่ในบ้าน
งั้นพี่ขอคุยกับยายได้ไหม
ได้ครับ
พี่จะได้ยินเสียงไหม ยายสวัสดีจ้ะ
จ้าสวัสดีจ้า
โมเอ็มยาย
จ้า
ยายเอ็มอยู่ป่ะจ้ะ
เอ็มไปน้าจ้ะ
ว่างแค่นี้เห็นเอ็มกับอำนาจไอออกหัวออกมาจากครูเขาเลยฝากจดหมายมาให้ สั้นหนูขอไปหาเอ็มได้ป่ะจ้ะ
จ้าเดี๋ยวให้อำนาจพาไปเด้อลูก
ครับยาย
สวัสดีครับ สวัสดีคุณลูกค้าจาหมอเซียว คุณลูกค้าสนใจผลิตภัณฑ์จากทางเฮาบ่ครับ คุณลูกค้าสมัครตอนนี้รับผลิตภัณฑ์จากทางเฮา หนึ่งกระป๋อง คุณลูกค้าสนใจบ่ครับ หมอเต็ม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 ว่าสมองหนักเลยด้วยเพื่อน ไปไปไปเพื่อนเพื่อน
ใช่เลยเพื่อน
โอ้
ไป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 
ไปไปหมอหมอ
ไอเอ็ม ไอเอ็ม ไอเอ็ม
เอ็ม เอ็ม มานั่งพี่
เอ็มวันนี้แกออกจากโรงเรียนทำไม เนี่ยครูฝากจดหมายผู้ปกครองมาให้เราให้ยายแกแล้วนะ แกเป็นไรปะเนี่ย มีอะไรคุยกับเราได้ดิปรึกษาพวกเราได้นะ
แม่น มีหยังก็ปรึกษากัน เราเป็นหมู่กันเดะ
แกอย่าไปสนคำดูถูกพวกนั้นดิ เนี่ย การบ้านครูฝากมาให้ เนี่ยถึงแกจะจนน่ะ แกก็เป็นคนดีได้นะ เนี่ยก็ค่ำแล้ว งั้นเรากลับบ้านก่อนนะ
กลับบ้านดีๆเด้อ
ไอเอ็ม เป็นคนที่จนนะเขาก็ควรออกมาแบบนี้หรอก
แม่น ต่อไปอ้ายสิบ่พาอำนาจออกแบบนี้อีกแล้ว มันค่ำแล้วกลับบ้านเราปะ
เฮ้ย รถเป็นหยังวะ
ฮะ รถเสียสตาร์ทบ่ติด
คือมาใส่น้ำมันดีเซล
ใส่เฮ็ดหยังดีเซลน่ะก็ใส่รถใหญ่
หัวหมัวอยู่ตัวเนี่ย
อ่าดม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 
นมนมนม อ่า
โอ้ยยัวออกมาเนี่ย
อ่า
สวัสดีครับ
พอดี พวกเธอ วันหลังอย่าไปลอดรั้วโรงเรียนออกไปอีกนะ ครูเป็นห่วงเข้าใจไหม ถ้ามีปัญหาอะไรก็มาปรึกษาครูได้
ครับ
ไปเข้าโรงเรียน
ไปพวกเธอได้กลิ่นสาบอะไรไหมอ่ะ
เหม็นสาบคนจน
เหม็นสาบคนจน
อำนาจไปเรียนไป มีการนอนวิชาอย่างบ่
เนี่ยพระพุทธเอาไปอ่าน
ชีวิตผมกับน้องกับยายก็เป็นแบบนี้ล่ะครับ ผมกับน้องก็เคยหลงผิดมาเที่ยหนึ่ง แต่ผมก็ได้หมู่ได้ยายคอยเตือนคอยสอนไว้ ถึงเราสิจนเราก็บ่ได้ไปดูถูกคนอื่น สิรวยสิจนก็คนคือกันครับ
เอ้าคือว่าเอ็มไปโรงเรียนลูก
ยินไปนะครับ
โอ้โอ้
เอ็มวันนี้แกเหี่ยงกูแกเป็นไรปะเนี่ย มีอะไรปรึกษาเราได้ดิ เราเพื่อนกันไง แมนไม่อย่างกับปรึกษากันเด้อเมื่อไหร่จะถึงบ้านเอ็มเนี่ย
เนี่ยใกล้ถึงแล้วเนี่ยรู้รู้บอกแล้ว
ไปเรียนเถอะไม่ต้องไปสนใจมันดอกไป่ะเพื่อนกูก็บอกเล่าเลย
เอาไหม
มีตังค์มาโรงเรียนหรือเปล่าอ่ะ ถ้าอยากได้ตังค์อ่ะ ก็ถอดเสื้อมาเช็ดรองเท้าเราดิเบาสีควายมึงมา
สู้
มึงมาวันแกรู้ผู้ใดจะมาหัว เดี๋ยวให้นะพี่ซ้อนนี่กัน
อำนาจเป็นยังว่าเพื่อน
เขาไม่ได้เป็นยังเพื่อน
มีอย่างปรึกษาดิ
ไปไปโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยงั้นเรากูดีด้วย
อำนาจว่าซอดอ่ะ
อำนาจไปใส่อะ
เอ็นหาเจ้าเลย
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูเบื้องหลังถ่ายทำหนังสั้นนะคะ เพื่อนๆนะคะ
สวัสดีค่ะ
เอ้ย
ไม่เห็นเราเลยอ่ะ
เฮ้ยทายนักแสดงรับเชิญดู
เราเราแม่ง
แสดงรับเชิญมันมีนักแสดงรับเชิญมั้ยเนี่ย
กางเกงกูอะนี่คือสภาพของทุกคนนะคะ หลังจากถ่ายหนังสั้นนะคะ